ถ้าเราจะเพาะปลูกเนี่ยนะ เรื่องสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมดินให้อุดมสมบูรณ์ก่อนวิธีเตรียมดินให้อุดมสมบูรณ์เนี่ยเราใช้สมุนไพรรสจืด เอามาหมักเข้า ถ้าเราจะ ควบคุมแมลง วิธีทำให้แมลงเนี่ย มันหนีไปเนี่ยง่ายที่สุดคือทำดินให้สมบูรณ์ต้นไม้จะดูดเอาอาหารสมบูรณ์ขึ้นไปแล้วต้นไม้จะผลิตยางเป็นพิษขับไล่แมลงด้วยตัวเอง ในกรณีที่แมลงมันระบาดมากเราต้องใช้สมุนไพรช่วยครับสมุนไพรที่เอามาใช้ในการเกษตรเนี่ยเราเลือกใช้อยู่ประมาณ7รสด้วยกัน เช่น รสขมเนี่ย รสขมนี่แมลงพวกกัดแมลงดูดพวกนี้ เช่น ฟ้าทลายโจรเยอะมากรสขมนี่บอระเพ็ดก็ขม อะไรสารพัดเลยที่เป็นรสขมนี่หนึ่ง อันนี้รสจืดผักบุ้งนี่ก็รสจืดตำลึงนี่ก็รสจืดครับ เช่นล้างจืดนี่ใช้ล้างพิษได้ข้าวนี่ใช้ล้างพิษได้รสฝาดก็เปลือกไม้ฝาดๆเยอะแยะเปลือกแคนี่ก็ฝาดครับเนี่ยเปลือกที่แก่ๆเอามันมาหมัก แล้วก็ไปฉีดมันก็จะควบคุมเชื้อราได้ สี่รสเมาเบื่อ สาบเสือนี่ก็เมาเบื่อ หรือสมัยโบราณเขาชอบใช้โลติน นะ ไปเบื่อปลานั่นก็เมาเบื่อ รสเปรี้ยวเช่นมะนาวส้มจี๊ด มะกรูดสารพัดอะไรพวกนี้ใช้ไล่แมลงได้ครับ รสหอมระเหย หอมระเหยนี่ก็ข่า ตะไคร้หอมหรือยูคาลิปตัสอะไรแล้วก็เผ็ดร้อนก็เช่นพริกชะพลู กะวานกานพลูพวกนี้เป็นพวกเผ็ดร้อนฉีดไล่แมลงแมลงจะหนีไล่แมลงก็จะมีรสเปรี้ยว รสเผ็ดร้อน รสหอมระเหย รสเมาเบื่อ รสขม รสฝาดนี่6รสเนี่ยฆ่าเชื้อราก็จะมีรส ขมกับรสฝาดเฝื่อนนี่ก็จะฆ่าเชื้อราได้ มันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเป็นสารแทนนินที่สามารถควบคุมไม่ให้ราเนี่ยขยายตัวดีแล้วก็ถ้า ล้างพิษในดิน กระตุ้นจุลินทรีย์เร่งรากเร่งจุลินทรีย์ให้ขยายตัวดีให้รากเดินดีก็ใช้รสจืดครับ รสจืดนี่ใช้บำรุงดิน ไปกระตุ้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยให้บูมเร็วและใช้ล้างพิษด้วยคนสมัยโบราณเนี่ยกินพิษเข้าไปเอาน้ำซาวข้าวกินไปหรือล้างจืดเนี่ยกินเข้าไปเขาจะล้างพิษได้จะลดความเป็นกรดในดินลดความเป็นกรดในคนก็ได้ วิธีหมักเนี่ยเหมือนกันหมดครับไม่ว่ารสไหนทั้ง9รสแต่เราเลือกเอามาใช้ประมาณ7รสเนี่ยนะครับ หมักเหมือนกันหมดเดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูครับ คุณผู้ชมครับ วัตถุดิบในการปรุงอาหารเลี้ยงแม่ธรณีนะครับ มีหนึ่งนะครับสมุนไพรรสจืด 2น้ำตาลนะครับถ้าให้ดีใช้น้ำตาลคนกินได้น้ำตาลแดงจะสุดยอดเลยครับ และหัวเชื้อน้ำหมักจุลินทรีย์ที่หมักไว้นานแล้ว แต่ก็น้ำ ถังเลยครับ วิธีการทำนะครับก็เอาสมุนไพรมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ขั้นตอนที่2ก็เอาผักเนี่ยใส่ลงไปในถังเลย ทีนี้ก็เอาตาล1ลิตรแล้วก็หัวเชื้อ1ลิตรผสมกับน้ำ10ลิตรครับ หลังจากนั้นนะครับ คนให้เข้ากันอันนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญนะครับคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนี่สำคัญมากนะ ถ้าผสมไม่สม่ำเสมอมันจะทำให้เน่าเพราะว่ามันต้องการความหวาน อยู่ที่ประมาณ 10% ในกรณีที่เราไม่มีหัวเชื้อเราไม่ได้ทำหัวเชื้อไว้เองก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับแต่ว่าการหมักจะใช้เวลานานขึ้นเท่านั้นเองครับ เทใส่เข้าไปในนี้เลย เทใส่เข้าไปในถัง หลังจากเราเอาน้ำผสม หัวเชื้อผสมน้ำตาลเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับต้องคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เทลงไปในพืชรสจืดนะครับแล้วก็ฝาปิดปิดฝาให้แน่นนี่สำคัญที่สุดแล้วก็อย่าลืมล็อกด้วยนะครับเอาไปใส่ไว้ในที่ร่มใต้ต้นไม้ก็ได้ไว้ใต้ร่มก็ได้สัก3 เดือนรสอื่นๆนะครับก็ใช้เหมือนกันหมักเหมือนกันใช้เหมือนกันเวลาจะทำปุ๋ยหมักเนี่ยก็เอาน้ำหมักชีวภาพรสจืดเนี่ยมาผสม1 ต่อ 100แล้วก็ไปลดเพื่อทำปุ๋ยหมัก หรือถ้าจะไปฉีดต้นไม้ ให้ถูกใบถูกยอดมันเนี่ยต้องผสมจางประมาณ500ส่วนยกเว้นนะครับถ้าเป็นสะระแหน่ต้อง 2,000 ส่วนนะครับ ถ้าเป็นข้าวเนี่ย100 ส่วน200 ส่วนได้ไม่มีปัญหาอะไร ขณะหมักไปก็ต้องท่องคาถาด้วยนะครับ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชหรือแม่ผมบอกว่าเลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพสพ